สวัสดีทุกคนด้วยนะครับเพราะผมป้องแล้วก็ช่อง SunnyLiu กับการรีวิวคุกกี้ตัวใหม่นะครับผมนั่นคือคุกกี้รส Popping Candy แล้วก็สัตว์เลี้ยงของมันแท่งไฟ Angel Pop นะครับเป็นคุกกี้คู่หูใหม่ล่าสุดเลยเป็นคุกกี้เกรด Epic นะครับเดี๋ยวมาดูความสามารถของคุกกี้ก่อนเลย คุกกี้เนี่ยนะครับในระหว่างวิ่งๆไปมันจะมีหลอดบนหัวใช่ไหมครับถ้าหลอดเต็มปุ๊บ skill มันทำงานเลยมันจะเข้าไปในคอนเสิร์ตใช่ไหมครับแล้วก็ในช่วงแรกที่มันโผล่มานะครับมันจะเป็นเวทีเปล่าๆก่อนยังไม่มีสมาชิกในวงโผล่ขึ้นมานะ แล้วก็มันจะมีสมาชิกในวงเนี่ยโผล่ขึ้นมาสองคนก่อนแล้วก็อีกสองคนแล้วก็คนสุดท้ายจะเป็น ตัว ป๊อปโผล่ขึ้นมาตรงกลางนะครับโดยที่ช่วงที่มันสมาชิกในวงโผล่ขึ้นมาทีละสองคนเนี่ยมันจะโผล่มาไม่เหมือนกันนะบางทีมันจะโผล่ริมขวาสุดสองตัวก่อนบางทีก็โผล่ฝั่งริมสองตัวก่อนบางตัวก็โผล่ริมโผล่ที่ริมซ้ายสุดก่อนอย่างเงี้ยแต่ละรอบมันจะไม่เหมือนกันแล้วก็ทุกถ้าตอนที่สมาชิกวงมันโผล่ขึ้นมาครับไอ้ตรงตรงเวทีอะครับมันจะมีห้าปุ่มมันจะขึ้นเป็นรูปร่างหน้าตารูปหน้าตาของสมาชิกในวงสมมติว่าตัว ริมขึ้นทั้งสองฝั่งก็จะขึ้นมาให้กดอย่างเงี้ยถ้าเรากดถูกจังหวะนะครับแต้มมันก็จะเด้งขึ้นไปถ้าเรากดช้าไปเราก็จะไม่ได้แต้มนะครับมันก็จะโผล่ขึ้นมาจนห้าคนครบรวมคนกลางคนสุดท้ายเนี่ยพอมันโผล่ครบเนี่ยครับมันก็จะให้เรากดหน้าของมันน่ะเหมือนเดิมนะ แต่รอบนี้มันจะโผล่มาแป๊บเดียวให้เรากดทีละตัวทีละตัวนะครับคือมันจะขึ้นมาทีละสองแต่ให้เรากดพร้อมกันมันจะได้แต้มเด้งหนึ่งครั้งแล้วก็สลับสลับกันไป ฟังดูอาจจะงงๆนิดนึงเดี๋ยวตอนเล่นเนี่ยเห็นภาพแน่นอนครับ ส่วน candy พิเศษนะครับแล้วเราวิ่งไปเนี่ยครับมันจะมีเยลลี่จดหมายโผล่ออกมาเป็นระยะระยะนะครับซึ่งเจ้าตัวเยลลี่จดหมายถ้าเราเก็บปุ๊บเนี่ยไอ้หลอดเล็กก็จะเพิ่มขึ้นมาและทุกครั้งที่เรากดกระโดดหรือกดสไลด์ครับไม่นับสไลด์ค้างหรือกระโดดค้างนะหลอดเล็กมันจะค่อยๆขยับขึ้นไปเรื่อยๆถ้าหลอดเล็กเต็มปุ๊บก็จะมีแต้มเด้งขึ้นมาเข้าใจแบบนี้ก็พอง่ายๆสั้นๆนะครับส่วนสัตว์เลี้ยงของมันเนี่ยก็จะมีสอง skill skill แรกเป็น passive ก็คือพลังชีวิตจะลดลงช้าลงโดย auto ที่ สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับยิ่งเราอัพเลเวลสูงสุด สูงขึ้นเรื่อยๆเนี่ยเจ้าตัวพลังชีวิตก็จะลดช้าลงกว่าเดิมสมมติเลเวลหนึ่งอาจจะ ห้าเปอร์เซ็นต์ เลเวลสิบห้าก็จะ สิบสามเปอร์เซ็นต์ อะไรพวกนี้อันนี้ผมยกตัวอย่างตัวเลขเฉยๆแล้วก็อีก skill หนึ่งก็คือทุกๆสิบห้าวิอันนี้ไม่ว่าเลเวลแรกๆหรือเลเวลหลังๆก็ cooldown เท่ากันมันจะออกมาเด้งแต้มให้กับตัวเราอาจจะ สองแสน หนึ่งแสน บ้างอะไรนี้แล้วแต่ว่าเราอัพเลเวลสัตว์เลี้ยงสูงขนาดไหนยิ่งอัพเลเวลสูงไอตัวแต้มเด้งก็จะสูงขึ้นตามนะครับผมก็คือเอาง่ายยิ่งสัตว์เลี้ยงเวลเยอะเนี่ยแต้มยิ่งเยอะแล้วก็ยิ่งอึดหมายถึงว่าทั้งคุกกี้ไม้หนึ่งแล้วก็ไม้สองนะครับมาเดี๋ยวเราไปให้ดูกันเดี๋ยวผมอาจจะเล่นแค่อธิบาย skill นะว่าทำอะไรยังไงได้ไม่ได้เล่นจนจบเพราะว่าเรามีหลายคลิปที่ทำเจ้าตัวเซตทำแต้มเจ้าตัวนี้ไว้เยอะแล้วก็สามารถไปย้อนดูได้นะครับแล้วก็จะรีวิวว่าน่าปั้นไม่น่าปั้นอะไรขนาดไหนนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ เนี่ยครับสังเกตไหมครับเนี่ยมันจะเข้าเวทีมาเนี่ยมันจะเป็นเวทีเปล่าๆก่อนสังเกตไหมครับ ว่าข้างล่างเนี่ยครับห้าปุ่มผมขอกด pause ก่อนจะได้เห็นชัดๆมันจะเป็นรูปหน้าคุกกี้นะครับที่จะเป็นสมาชิกในวงแต่จะเป็นรูปลางๆอยู่ซึ่งตอนที่คุกกี้โผล่ขึ้นมาเนี่ยไอ้รูปตรงนั้นมันจะชัดขึ้นมาก็ให้เรากดตามรูปที่โผล่มาได้เลยนะครับ รูปแบบนี้นะครับให้เรากดไปนะครับมันจะแต้มเด้งเนี่ยแต้มเด้งจนถึงจำนวนหนึ่งแล้วเราก็หยุดกดเลยก็ได้นะครับเนี่ยมันจะประมาณ สี่ห้า ทีมั้งเราก็หยุด เราก็ตัวกลางเป็นตัวสุดท้ายหลังจากนั้นมันก็จะเอ่อ ensemble อะไรของมันไปแป๊บหนึ่งแล้วก็จะโผล่มาให้กดอย่างละหนึ่งรอบอะไรเงี้ยเราต้องกดให้ทันตรงนี้จะเร็วนิดนึงนะครับถ้าเรากดไม่ทันกดช้าเนี่ยแต้มเราก็จะ หายไปนะครับผมนะซึ่งต้องบอกเลยว่ามันจะมีผมว่าไอ้ตอนแรกที่มันโผล่มาทีละสองตัวตรงนั้นไม่ยากมันจะมีความยากนิดนึงตรงที่ว่าไอ้ตอนครึ่งหลังที่มันจะโผล่ให้มากดที่ให้เรากดรอบหนึ่งอะครับตรงนั้นมันจะโผล่มาเร็วมากแล้วมันจะโผล่มาทีละสองตัวแต่ตรงนั้นจะเป็นสามชุด นะครับผมแต่ผมว่าเล่นสักพักหนึ่งก็ชินถ้าใครเล่นในคอมอะไรเงี้ยก็ตั้ง macro ได้เลยอย่างผมเล่นในคอมผมก็ตั้ง macro ให้มันกด auto อ่ะผมจะให้ดูนะครับเนี่ยนี่คือ skill ของเจ้าตัว candy พิเศษนะครับมันจะเป็นจดหมายเมื่อกี้แต้มเด้งมาแล้วอ่ะเดี๋ยวรอมันโผล่มาอีกรอบนึงผมจะอธิบายให้ดูนะครับ นี่ถ้าหลอดเต็มปุ๊บมันจะคอนเสิร์ตสังเกตไหมครับสัตว์เลี้ยงเนี่ยเมื่อกี้แต้มเด้งเนี่ยนี่คือจดหมายครับ สังเกตไหมครับหลอดผมกดสไลด์ปุ๊บมันก็จะขึ้นมาอย่างเงี้ยอ่ะ อันเนี้ยถ้าเราโผล่ขึ้นมาเราก็กดนะครับเนี่ยแต้มเด้งถึงจำนวนหนึ่งถ้าเรากดเพิ่มมันก็ไม่เด้งแล้วนะครับเราก็ไม่ต้องกดต่อก็ได้อันนี้ผมตั้ง macro ให้มันกดเองไว้อันนี้ผมเล่นในคอมไงนะครับ เนี่ยตรงนี้กด พอซอมโบจบปุ๊บเนี่ยก็จะโผล่มาปุ๊บกดเนี่ยสังเกตไหมครับแต้มเด้งแต้มเด้งสามชุดจบอ่านี่ประมาณนี้นี่คือ concept ความสามารถของคุกกี้นะครับ อันนี้ของ candy พิเศษเนี่ยสังเกตไหมครับเมื่อกี้ผมกดกระโดดสไลด์จนหลอดเล็กเต็มปุ๊บ แต้มก็จะเด้งขึ้นมาส่วนสัตว์เลี้ยงเนี่ยก็จะเป็น passive เรื่องของเลือดลดช้าเนี่ยแล้วก็แต้มเด้งนะครับผมนะนี่คือความสามารถของมันซึ่งถามว่าน่าปั้นไหมเนี่ยนะครับต้องบอกก่อนว่าณข้อมูลเท่าที่มีตอนนี้เนี่ยเท่าคือคือข้อมูลของ วันที่สองหลังจากการอัปเดตเนี่ยผลปรากฏว่าในการจัด ranking set ทำแต้มเนี่ยที่เกมเขาได้ record มาเนี่ยปรากฏว่าเออเจ้าตัวนี้เล่นในผลัดหนึ่งเนี่ยแต้มไม่ค่อยดีเลยสู้จอมโจรไม่ได้สู้ครัวซองไม่ได้สู้กีวีไม่ได้สู้ปังเมลอนอย่างไม่ค่อยได้เลยนะครับผมนะเออขนาดแบบว่า กีวีอะไรเงี้ยมันก็เป็นตัวที่ปรับมาสักพักหนึ่งแล้วอ่ะเจ้าตัวนี้ก็ยังสู้ไม่ได้โอ้โดยเฉพาะ เอ็ม สอง นี่ไม่ต้องพูดถึงแพ้โดนัทกับกีวีแบบว่าขาดกระจุยนะครับแบล็คเบอร์รี่มันยังเอาไม่ลงเลยนะครับในบางด่านอะใน เอ็ม สาม อะไรเงี้ยก็แต้มก็ไม่ติด top tier นะเออ top tier อันดับแปดมีก็จริงแต่คุณคิดดูครับมันเอาผัดสองเป็นนางฟ้าทะเลมันก็ ไม่ค่อยแจ่มเท่าไหร่อะไรเงี้ยนะครับเขาเรียกว่าเอาเปรียบเกินไปหน่อย <laughs> เออรวมถึงด่านอื่นๆอะไรเงี้ยฉะนั้นเจ้าตัวนี้ในความเห็นของผมนะครับผมมองว่าไม่น่าปั้นนะครับไม่น่าปั้น ถามว่าไม่น่าปั้นแล้วถ้าใครที่ปั้น epic ตัว อื่นก่อนหน้านี้ เช่นปั้นจอมโจรอยู่ ปั้นวอลนัทอยู่ ปั้นครัวซองอยู่ ปั้นกอบบินอยู่อะไรเงี้ย ก็ปั้นหรือปั้นกีวีอยู่ และใกล้สุดก็ปั้นตัวเดิมให้สุดทางดีกว่า แล้วก็ไอ้ป๊อปปิ้งไม่ต้องปั้นก็ได้ หรือถ้าใครปั้นน้องไทม์มาอยู่แล้ว หรือก็คือคุกกี้ผู้รักษามิติเวลา ก็ปั้นน้องไทม์ดีกว่า น้องไทม์โกงกว่าป๊อปปิ้งเยอะ ป๊อปปิ้งเนี่ยมันอาจจะพอใช้เป็นผัดสองได้บ้างอะไรเงี้ยนะครับ ผมมองว่าไม่น่าปั้น เออ แต่ก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วแหละ ส่วนใหญ่เวลามีคุกกี้ตัวไหนตัวใหม่มาหลังจาก patch ที่มี Legendary เข้ามาตัวนั้นส่วนใหญ่มักจะกากนะครับ Popping Candy ก็เป็นหนึ่งในนั้นที่ในแง่ของการเล่นผัดหนึ่งแต้มไม่ค่อยดีเท่าไหร่อ่ะแต่ในแง่ของการเล่นเป็นผัดสองเนี่ยแต้มค่อนข้างดีเลยกับเซตน้องไทม์นะครับ ฉะนั้นถ้าใครแบบว่าเอองบเหลือๆอยู่แล้ว แล้วอยากได้เซตทำแต้มแจ่มๆอะไรเงี้ยและเล่นน้องไทม์อยู่แล้วก็ปั้นมาเป็นผัดสองได้เลยเพราะว่าผัดสองแต้มมันดีกว่าตัวเดิมๆเยอะดีกว่ากอบบินเยอะพอสมควรเลยนะครับสมมุติอย่าง เอ็ม สี่ อะไรเงี้ยกอบบินมันห้าหนึ่งสี่อันนี้ห้าสองศูนย์ เพิ่มมาตั้งหกล้านแล้วก็เป็นเซตที่ใช้เครื่องยนต์ก็เล่นง่ายด้วยหรือ เอ็ม หนึ่ง อะไรเงี้ยครับหรือ เอ็ม สอง ครับ เอ็ม สอง เนี่ยโอ้โหอันนี้ห้า ห้าร้อยเก้านะครับห้าศูนย์เก้า แต่เหมือนไม่เห็นคนที่ใช้แต่ผมว่าถ้าถ้า เอ็ม สอง น่าจะได้ประมาณห้าร้อยสำหรับกอบบินก็ดีกว่ากอบบินเกือบสิบล้านอ่ะแน่นอนว่า เอ็ม สอง มันยังสู้โดนัทไม่ได้ส่วน เอ็ม สาม เนี่ย เอ็ม สาม เนี่ยอาจจะเป็น เอ็ม หนึ่งที่เจ้าตัว Popping เนี่ยใช้ไปผัดสองไม่ค่อยแจ่มเท่าไหร่นะครับแต่คือมันก็เล่นได้แต่คือมันสู้พวก lobster หรือจอมโจรไม่ได้คือในหนึ่งสองสี่เนี่ยใช้ไปผัดสองได้ค่อนข้างดีเลย เอ็ม สาม เนี่ยก็ใช้ได้แต่ยังสู้พวกจอมโจรพวกนี้ไม่ได้นะครับฉะนั้นภาพรวมผมก็เลยมันยังไม่ค่อยน่าปั้นมากแล้วก็เออผมแนะนำอีกอย่างหนึ่งว่าช่วงนี้เนี่ยใครที่คิดจะเริ่มปั้นฉลามเชอร์เบตอะไรเงี้ยผมแนะนำว่าให้หยุดปั้นก่อนเพราะว่าดูทรงแล้วในเกมเขาน่าจะทำคุกกี้ที่ทำระยะไกลๆมาอะไรเงี้ยแล้วฉลามเชอร์เบตดูทรงน่าจะไม่ได้ใช้เบรกสักพักหนึ่งเลยนะครับเหมือนเขาจงใจแล้วแหละนะประมาณนี้สำหรับคลิปนี้ย้ำอีกทีสำหรับผมนะหมอ Popping Candy ไม่น่าปั้นนะถ้าตัวไหนไม่น่าปั้นผมก็บอกตรงๆว่าไม่น่าปั้นไม่กัก <laughs> เออไม่กักเออเก็บเงินไว้ ผมว่าถึงแม้ patch ต่อไปมันจะเป็นปรับพวกมาร์ชเมลโล่ก็ยังเอาน้องไทม์ไม่ลงหรือ กลางเดือนหน้ามันจะมีตัวใหม่ก็ยังเอาน้องไทม์ไม่ลงนะผมว่ายังไงปั้นน้องไทม์ก็อนาคตไกลกว่าอยู่แล้วนะครับแล้วก็ใช้มันมาผัดสองก็ได้สมมติถ้ามัน nerf ลงอะไรเงี้ยเอ้ยหมายถึงว่าถ้ามีตัวใหม่มาอะไรเงี้ยฉะนั้นปั้นน้องไทม์ต่อดีกว่าแต่ถ้าใครยังเพิ่งมาเล่นแล้วปลดไม่ทันอะไรเงี้ยก็ครัวซองก๊อปปิ้งก็ยังโอเคนะผมผมให้ครัวซองในการเล่นพันหนึ่งก็ยังดีกว่าป๊อปปิ้งนะ อืมหรือจอมโจรก็ก็ยังดีกว่าป๊อปปิ้งนิดนึงนะครับในการเป็นผัดหนึ่งนะเออประมาณนี้แล้วกันหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ